สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่คลิปวิดีโอประจำวันของผมอีกครั้งนะครับผมบุรินทร์ จันวิชัยเจ้าเก่าเจ้าเดิมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดในหัวข้อที่ชื่อว่าทำไมเราต้องรวย มีหลายคนครับมาถามผมว่า ผมชอบพูดหลายๆคลิปว่าชีวิตเราต้องรวย ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ถึงจะรวย ถามว่าทำไมถึงต้องรวยด้วยล่ะ ฉันมีชีวิตพอเพียงไม่ได้เหรอทำไมถึงต้องรวย ไอ้คำว่ารวยในที่นี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า รวยสำหรับผมกับรวยสำหรับตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อน คำว่ารวยของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นคนที่มีเงินร้อยล้านพันล้านหรือหาเงินมาได้เยอะๆนะครับแต่ความคนรวยในความคิดของผมเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราหาเงินมาได้แล้วเราเหลือเงินเท่าไหร่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเราหาเงินมาได้สักล้านหนึ่งต่อเดือนแต่เราก็ใช้หมดหนึ่งล้านบาทโดยไม่มีเงินเก็บเราก็ไม่ได้รวยนะสุดท้าย มีล้านใช้ล้านก็เหลือศูนย์เท่าเดิมถูกต้องไหมฮะ อืมเพราะฉะนั้น คำว่ารวยของผมเนี่ยไม่ได้ดูว่าเราหาเงินมาได้ขนาดไหนแต่คำว่ารวยเนี่ยมันต้องดูที่ว่าเงินที่เหลือเก็บว่ามีอยู่เท่าไหร่ นะฮะแล้วเอาเงินนั้นไปทำอะไร แล้วคำว่ารวยโดยแท้จริงของผมเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่หาเงินมาได้เยอะๆนะครับแต่คนรวยที่แท้จริงจะต้องมีเงินที่มากพอ เพียงพอที่เราสามารถที่จะใช้ที่จะทำตามความฝันของเราได้ อย่างที่สองครับต้องมีเวลามากพอครับเพื่อใช้ชีวิต อย่างที่สามครับต้องมีสุขภาพที่ดี อืมต้องมีเงินมีเวลามีสุขภาพพร้อมๆกัน นะฮะไม่ใช่ว่าหาเงินมาได้เยอะๆแต่ไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเลยสักนิดเดียวต้องบินไปต่างประเทศตลอดเวลาปล่อยลูกให้อยู่กับแม่นมเหมือนในละคร เอออันนี้ก็ไม่ใช่คนรวยนะ ในความคิดผม หรือ ไปรวยเอาตอนที่ปวดเข่าเจ็บออดแอดหรือทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อเอาเงินไปใช้ในห้อง ไอ ซี ยู เพราะไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย อันนี้ก็ไม่ใช่คนรวย คนรวยที่แท้จริงมันต้องครบสามอย่างครับซึ่งการที่เราจะหาครบสามอย่างได้ในเวลาเดียวกันเราจะต้องมีคำคำหนึ่งครับที่เรียกว่าอิสรภาพทางด้านการเงิน แล้วถามว่าอิสรภาพทางด้านการเงินมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันต้องเป็นคนรวยไหมมันต้องเป็นคนที่ผู้ยากมากดีไหมพ่อแม่มีต้นทุนให้เยอะหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นครับคนรวยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนรวยได้แต่คนรวยเกิดจากใครก็ได้ที่เอาจริงครับและอีกอย่างหนึ่งครับเราจะต้องรู้จักคำว่าการบริหารเงิน ถามว่าทำไมหลายๆคนถึงไม่รวยทำไมผู้คนส่วนใหญ่ถึงไม่รวยเพราะเขาไม่รู้จักวิชาการบริหารเงินนั่นเอง อืม ที่เขาไม่รวยสักทีเนี่ย ไม่ใช่ว่ารายได้เขาน้อยนะครับ แต่ไม่รู้จักการบริหารเงินที่เขามีเนี่ย ไม่รู้จักการลงทุน ไม่รู้จักการเก็บออม ไม่รู้จักการใช้จ่ายว่าอันไหนควรใช้จ่ายแล้วควรที่จะลงทุนกับอะไร มันถึงจะทำให้เรารวย ไม่สงสัยหรอกครับว่าทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอารวยเอา เพราะต้นทุนดีเหรอ ผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าเจ้าสัวแต่ละคนที่ผมรู้จักรู้จักเนี่ย เขาก็เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นน่ะ เขาก็เสื่อผืนหมอนใบอ่ะ บางคนติดลบด้วยซ้ำ ยิ่งกว่าเราอีก ใช่ไหมฮะ เขาไม่ได้มีต้นทุนเท่าเราอ่ะ แต่เขาก็ยังเป็นเจ้าสัวได้ เพราะอะไรอ่ะ เขาเรียนเก่งเหรอ คนจบป สี่ ก็เป็นเจ้าสัวได้ เคยเห็นไหมฮะ เยอะแยะมากมาย คนที่ไม่มีอะไรเลยในชีวิต พลิกผันตัวเองเป็นเจ้าสัวได้ เยอะแยะมากมายครับ ไอ้สิ่งที่ว่าเราบอกว่าเขาต้องมีต้นทุนเยอะ พ่อแม่เขาให้มาดี เขาเป็นผู้ดีเก่า อันนี้มันคือข้ออ้างครับ มันคือข้ออ้างที่ทำให้เราปฏิเสธความรวยครับ ปฏิเสธว่าเรามันไม่ได้มีโชค พ่อแม่เราไม่ได้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น สุดท้ายก็โทษคนอื่นครับ เรามักโทษคนอื่นครับ การที่เราจะเป็นคนรวยเราต้องรู้จักพูดความจริงกับตัวเองครับ ว่าปัญหาที่เรากำลังประสบพบเจอเนี่ยมันเกิดเพราะตัวเราไม่ใช่คนอื่น ถ้าเราโทษคนอื่นเนี่ย เราจะไม่มีทางแก้ไขปัญหาในตัวเราได้ เพราะเราโทษคนอื่นไปแล้ว เมื่อเราโทษคนอื่นปุ๊บ เราก็จะรู้สึกว่าสบายใจ เมื่อเราสบายใจปุ๊บ เราก็จะไม่ทำอะไรเลย นอกจากโทษคนอื่น ถ้าเกิดถามผมว่าจะทำยังไงให้รวยเนี่ย อันนี้เนี่ยผมจะยกยอดไปอีกคลิปหนึ่งนะ ผมจะไม่พูดในคลิปนี้ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาตอบคำถามว่าทำไมเราถึงจะต้องรวย อย่างแรกครับ เมื่อเราเป็นคนรวย เรามีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากกว่าครับ จริงอยู่ครับว่าการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนรวยก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนรวย ความสามารถที่เราจะช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย มันจะเพิ่มมากขึ้นยังไงล่ะครับ จริงไหมฮะ อันนี้พูดตามความจริงเลยนะ จากที่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นคนรวย เอาโอเค เราก็มีแรงที่จะช่วย เราก็มีความคิดที่จะช่วยใช่ไหมฮะ มีคำพูดที่จะช่วยเหลือ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่เรามีเงิน เราก็จะช่วยเรื่องเงินได้ มีเวลา เราก็จะมีเวลาจะช่วยคนอื่นได้มากกว่า และมีสุขภาพที่ดี เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี เราก็จะมีกำลังที่ไปช่วยคนอื่นได้มากกว่า เพื่อนๆเคยออกค่ายอาสาสักหกเดือนไหม ไปอยู่บนดอยน่ะ ไปพัฒนาเนี่ย ไปพัฒนานู่นนี่นั่นสักหกเดือนไหม หลายคนครับบอกว่าโอ้อยู่ไม่ได้หรอก ฉันต้องมีงาน ฉันมีใจอาสานะ แต่ฉันต้องมีงาน ฉันต้องมีภาระ เห็นไหมฮะ ก็เพราะว่าเรามีภาระยังไงล่ะครับ มันทำให้ตัวเราเนี่ยมีข้อจำกัดในการช่วยเหลือคนอื่น อย่าว่าแต่คนอื่นเลย เพื่อนๆคนไหนที่ทำงานและไม่ได้อยู่บ้านบ้างครับ อืม เพื่อนๆเคยมีเวลาช่วยเหลือพ่อแม่บ้างไหมกี่อาทิตย์กลับบ้านหนหนึ่งกลับไปบ้านเพื่อจะไปช่วยปัดกวาดเช็ดถู หรือไปช่วยอยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่ของเราถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ อยู่กรุงเทพนะ น้อยมาก นะฮะที่จะได้กลับไปปฏิบัติพัดวีพ่อแม่เพราะเรามีภาระเราไม่มีเวลา เห็นไหมฮะถ้าเกิดเราเป็นคนรวยเรามีอิสรภาพทางด้านการเงินเราจะทำอะไรก็ได้ตามที่ใจเรานึกคิดตามที่ใจเรานึกฝันเพราะเราจะไม่มีภาระใดๆให้ไร้กังวลอีกชีวิตเราเนี่ยมันจะเป็นการใช้ชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยไม่ต้องมีภาระใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าปัจจุบันเราเป็นยังไงครับ เรามีความคิดตลอดครับในเรื่องของการหาเงินการทำงานและสิ่งนี้มันมีอิทธิพลกับเราทุกขณะจิตจริงไหมฮะเราคิดอยู่เสมอว่าเราจะทำยังไงให้หาเงินเยอะๆเราจะทำยังไงให้ได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมฮะเรากังวลอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเราสร้างชีวิตให้เสร็จแล้วมีอิสรภาพทางด้านการเงินเสร็จแล้วมันเหมือนกับการที่เราทำการบ้านเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะไปเที่ยวเล่นที่ไหนก็แล้วแต่เราเลยใช้ชีวิตตามความฝันของเราได้เต็มที่เลยมีทั้งเงินที่มากพอที่จะใช้ในไลฟ์สไตล์ได้โดยไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเจ้าสัวก็ได้ ขอเพียงแค่ให้มันครอบคลุมไลฟ์สไตล์ของเรามีเวลาที่จะใช้เงินมีเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองฝันไว้และมีสุขภาพที่ดีไม่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพอยากจะไปปีนดอยอินทนนท์อยากจะไปปีนภูกระดึงอยากจะไปขึ้นกำแพงเมืองจีนเมื่อไหร่ก็ได้ มันเจ๋งกว่าไหมฮะนี่แหละครับว่าทำไมเราถึงอยากรวยอย่างข้อแรกที่ผมพูดไปเมื่อกี้นั่นคือ มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่นได้มากขึ้น ถ้าเกิดเราไม่รวยล่ะ โอกาสเราก็น้อยไงฮะ เพราะว่าขนาดตัวเรายังเอาตัวไม่รอดเลยแล้วจะช่วยคนอื่นได้ยังไงถูกต้องไหมครับ อืมอันนี้เราพูดตามความจริงเลยนะ อย่างที่สองครับทำไมเราถึงรวย เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำตามความฝันของเราได้ยังไงล่ะครับ ผมจะบอกงี้ครับว่าทุกคนนะผมเชื่อเลยว่าทุกคนมีความฝันครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่มันน่าเจ็บปวดมากที่สุดนั่นคือการที่ต้องมานั่งลดความฝันของตัวเองอยากมี Lamborghini ขับเอา Vios ไปก่อนอยากมีบ้านหลังละห้าล้านขอห้องเช่าเดือนละ ห้าพัน ดีกว่า อย่างเงี้ยนั่งลดความฝันของตัวเองเพราะเราไม่สู้ยังไงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันครับและเราไม่อยากจะทำให้ฝันของเราเป็นจริงเหรอ ถ้าเส้นทางที่เพื่อนๆกำลังเดินอยู่มันไม่ได้ตอบสนองโจทย์ชีวิตของเพื่อนๆมันไม่ได้ตอบสนองความฝันของเพื่อน เพื่อนๆก็แค่เปลี่ยนครับเท่านั้นเองผมไม่ได้บอกนะครับว่าเส้นทางของผมเนี่ยมันจะตอบโจทย์ของใครแต่ถ้าเกิดมันตอบโจทย์ว่าใช่ก็แค่เดินตาม นะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องเดินตาม นะครับบางคนครับบอกว่า ก็อยากเดินตามเหมือนกันแหละแต่ กลัวว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จและจะทำให้ชีวิตล้มเหลว ผมบอกงี้เลยว่าที่เราไม่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย เพราะว่าเรากลัวครับ กลัวที่ว่าเมื่อออกไปแล้วเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด มันจะไม่เป็นอย่างที่เราฝัน มันจะไม่มั่นคง ผมบอกตรงนี้นะครับว่าถ้าเรายังกอดความมั่นคง เราจะไม่มีอิสรภาพครับ เพราะมันเป็นคนละอย่างกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย มั่นคงหรือไม่มั่นคง มันไม่ได้อยู่กับอาชีพนะ ผมมาผ่านอาชีพมาหลายๆอาชีพแล้ว ผมคิดอย่างหนึ่งว่า ความมั่นคงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพของเรา หลายคนครับบอกว่าการเป็นข้าราชการมั่นคง เพราะว่ามีมีเงินเดือนทุกเดือน เกษียณก็ได้เงิน แต่ถามหน่อยครับ ข้าราชการที่อายุสามสิบกว่าปีขึ้นไปเป็นหนี้ทุกคนจริงไหมครับ อืม เห็นไหมฮะ แล้วความมั่นคงคืออะไรอ่ะ ความมั่นคงคือการจะต้องนั่งกระเบียดเกษียณเพื่อใช้หนี้ไปตลอดชีวิต อย่างนั้นเหรอ ผมคิดว่าไม่ใช่ฮะ มั่นคงหรือไม่มั่นคงมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพครับ มั่นคงหรือไม่มั่นคงมันอยู่ที่ความรู้ในการบริหารเงินครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มั่นคงได้ครับ ถ้าเกิดเขาบริหารเงินเป็น ถ้าวันนี้เรายังมีรายจ่ายหลายช่องทางแต่มีรายได้เพียงแค่ช่องทางเดียว ไม่มีทางจะมั่นคงหรอกครับ มันเหมือนกับการขับรถโดยไม่มียางอะไหล่อะ มีล้ออยู่สี่ล้อ ถ้าเกิดว่ามันโดนตะปูขึ้นมาก็เรียบร้อยครับ จบครับ ไปไหนไม่ได้ครับ ถูกต้องไหมฮะ การมีรายจ่ายหลายช่องทางแต่มีรายได้เพียงช่องทางเดียวมันไม่มีทางว่ามั่นคง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะบอกงี้ว่าเราทำให้ชีวิตของเรามั่นคงได้ เราต้องบริหารเงินให้เป็นครับ ตั้งแต่ผมเรียนมาเนี่ย อายุยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีเนี่ย ไม่มีที่ไหนสอนนะ เออ ไม่มีที่ไหนสอนว่าจะบริหารเงินยังไงให้เราเนี่ยมั่นคงในชีวิต มีเพียงสอนว่าเราจะทำยังไงให้เป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้ แต่แทบจะไม่มีใครสอนเลยว่าจะทำยังไงให้การเงินเรามั่นคง นี่ต่างหากครับที่เป็นจุดอ่อนฮะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพเลย อย่างที่สามครับ ความรวยซื้อเวลาได้ครับ หลายคนอาจจะไม่เชื่อ ผมจะบอกงี้นะครับว่าเวลามันมีทั้งเวลาในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ถูกต้องไหมฮะ เวลาในอดีต แม้จะรวยขนาดไหนก็ซื้อไม่ได้ แต่มันสามารถที่จะซื้อเวลาในอนาคตได้ ถ้าสมมติว่าพ่อแม่เราป่วยขึ้นมา เรายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งหนึ่งครับที่เราทำได้นั่นคืออะไรฮะ ให้พ่อแม่ไปเข้าโรงพยาบาลรัฐครับ ใช้เงินประกันสังคมครับ ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราประสบความสำเร็จ เราสามารถที่จะพาพ่อแม่ไปหาแพทย์ที่ดีที่สุดในประเทศไทยได้ จริงไหมครับ อืม มันเป็นการซื้อเวลาครับ ซื้อเวลาตรงที่ว่าเมื่อเราไปโรงพยาบาลเอกชนปุ๊บ ไปปั๊บได้ตรวจเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งรอตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อไปตรวจตอนเที่ยง ถูกไหมฮะ อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพชัดๆเลย มันแตกต่างครับ ต้องเข้าใจความจริงครับว่ามันแตกต่างกันจริงๆ ถ้าเกิดเราเลือกได้เราอยากจะให้พ่อแม่เราได้นอนเตียงรวม หรือเตียงดีๆที่เป็นเตียงเดี่ยวห้องเดี่ยวครับ เราสามารถเลือกได้นะฮะ ผมบอกได้เลยว่าเงินมันไม่ใช่ที่สุดของชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญ เพราะเงินมันจะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีครับ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ผมตอบคำถามว่าทำไมถึงเราต้องรวย โอเค งั้นก็เอาคร่าวๆเพียงแค่เท่านี้ แต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจว่าทำไมเราถึงต้องรวย ซึ่งคำตอบนั้นอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่ผมกำลังพูดไปนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคำตอบเดียวครับที่มันเป็นคำตอบรวมเลยนั่นคือ เพราะเราอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงล่ะครับ นี่แหละครับคือคำตอบที่คลาสสิกที่สุดแล้วครับ ว่าทำไมเราถึงต้องรวย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าคำว่าร่ำรวยของผมไม่ใช่ว่ารวยทรัพย์อย่างเดียว แต่ต้องรวยอิสรภาพทางด้านการเงินครับ เราต้องมี passive income ครับ ไม่ใช่ active income สุดท้ายนี้นะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราอยากจะรวยอันที่หนึ่งครับ เราต้องมีความคิดอย่างคนรวยครับ อย่างที่สองคือเราจะต้องมีความรู้ในการบริหารเงินครับ ต้องรู้ว่าเราจะต้องใช้จ่ายเงินอย่างไร เอาไปลงทุนอะไรดี แต่ถ้าเกิดวันนี้เรายังมีความคิดแบบลูกจ้าง ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าร้อยปีพันปีเราก็จะไม่มีทางรวยครับ ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวยครับ สวัสดีครับ